ขบวนการสหกรณ์ในจังหวัดสกลนครและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันจัดงานวันสหกรณ์แห่งชาติประจำปี 2566 พร้อมเสวนาทางวิชาการ 107 ปีเบื้องหน้าเบื้องหลังสกลนครก้าวสู่เมืองสหกรณ์เข้มแข็งระเบอ ที่หอประชุมถนอมจันเปลงกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 23 ค่ายศรีสกุลวงศ์จังหวัดสกลนครโดยขบวนการสหกรณ์ในจังหวัดสกลนครและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันจัดงานวันสหกรณ์แห่งชาติประจำปี 2566 เนื่องในโอกาสครบรอบ 107 ปีการสหกรณ์ไทยซึ่งกิจกรรมภายในงานค่ะนอกจากพิธีสงฆ์พิธีว่างพานภูมิถวายสักการะพระรูปพระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์พระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทยและการเสวนาทางวิชาการในหัวข้อ 107 ปีเบื้องหน้าเบื้องหลังสกลนครก้าวสู่เมืองสหกรณ์เข้มแข็งละเบอ
ครับนอกจากนี้ภายในงานยังมีการมอบโล่รางวัลแก่สหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรที่มีผลงานดีเด่นและโรงเรียนที่ชนะการประกวดกิจกรรมสหกรณ์โรงเรียนโดยมีนางจุรีรัตน์เทพอาจผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธานครับมีการจัดงานการแสดงนิทรรศการเผยแผ่ผลงานของขบวนการสหกรณ์หน่วยงานราชการและจำหน่ายสินค้าของสหกรณ์กลุ่มอาชีพและอุดหนุนสินค้าเกษตรคุณภาพจากขบวนการสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรที่นำมาจัดจำหน่ายภายในงานบ่ว่าสิเป็นเนื้อโคขุนโพนยางคำ
ค่ะ
น้ำบักเมาไว้บักเมา
อืม
ข้าวสาร
ค่ะ
ข้าวห้างข้าวกล้องนะครับ
ค่ะ
เป็นผ้าย้อมคล้ามแล้วก็เป็นกล้วยหอมทองปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ดและผักปลอดสารพิษครับโดยมีนายธานีกอบุญประธานสันนิบาตสหกรณ์จังหวัดสกลนครนำกลุ่มสมาชิกและเครือข่ายเข้าร่วมงานกว่า300คนครับ
ค่ะ
น้อยนะคะทุนดำเนินงาน 42,000 2565 ค่ะ อันนี้เฉพาะส่วนของสหกรณ์นะคะ
น้ำหมักเม่า เขาเจ้าบอกว่ากำลังเป็นวงรอบที่กำลังจะผลิตล็อตใหม่
ครับมีครับมีชิ้นมีย่าง